สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับผมมีตัวเลขและมีความฝันจากปู่แสงครับมาเล่าให้ฟัง งวดที่ผ่านมามื้อนี้ครับปู่แสงแกบอกว่าแกถูกเลข 91 ครับ และก็มาฝันต่องวด แกฝันเห็นผีครับ แบกข้าวขึ้นบ้านใหม่ ในความฝันค่อนข้างที่จะฝันสั้นๆครับ ผมก็เลยต้องมาขออนุญาตเล่าความฝันรายละเอียดให้ทุกคนได้ฟังยาวๆ เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจครับ ปู่แสงครับ ลาวเว้าฝันสั้นๆ ผมก็สิพยายามสิเว้าให้มันฮอดเวลาเนาะ แกบอกสั้นจริงเด้ สั้นจุดปุ๊ด เว้าบ่ฮอดเว้าที่ไปที่มาเลย แล้วก็บอกตัวเลข แล้วก็จบแล้วว่า ผมก็เลยพยายามถามเพื่อให้ลาวตอบ ถามเพื่อให้ลาวตอบ เพื่อให้มันได้เรื่องราวความฝัน ปู่แสงเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันหลังจากที่เลขออกได้ได ฝันว่าเพิ่นเนี่ยไปซอยงานขึ้นบ้านใหม่หลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหมู่บ้าน แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นบ้านนะ คือฝนมันตก ตกอย่างหนักเลย ตกจนแบบคือน้ำมันสิท่วมเลยแหละ ตกอย่างหนักเลย ซึ่งปู่แสงลาวก็อยู่ในบ้านหลังนั้นแหละ คือฝนมันตกลงมา น้ำมันท่วม น้ำมันไหล ขี้โคลนขี้ตมนี่คือมันเปื้อนเต็มหมดเลย เขากำลังสิจัดงานขึ้นบ้านนะ ข้าวของอีหยังกับเขานี่คือมันเปื้อน มันมีแต่ขี้ตมหมดเลย เพราะว่ามันเป็นดินภูเขานะ น้ำมันไหล หลังจากที่ว่าฝนหยุดแล้ว มันก็เซา เขาก็พากันเก็บข้าวของ เก็บข้าวของเสร็จเมี้ยนนะ เพราะว่ามันเปื้อนขี้ตม บัดพอเสร็จแล้วครับ บัดนี้ เจ้าภาพเจ้าของบ้าน ก็เลยบอกว่า สิขออนุญาตขึ้นบ้านใหม่เด้อ บ้านเก่าน้ำท่วม เพิ่นว่า ก็คือมันสกปรก บัดนี้มันเปื้อนหลาย เจ้าของบ้านบอกว่าจะขึ้นบ้านใหม่ บัดนี้ เป็นหลังใหม่ หลังนี้น้ำมันท่วมแล้ว มันเป็นบ้านเก่า ก็เลยบ่อยากขึ้น ก็เลยสิให้ทุกคนเก็บข้าวของมาขึ้นบ้านใหม่แทน ปู่แสงลาวก็ยืนงงเนาะ เอ้า มันคือมีหลายหลังแท้น้อ ลาวว่า มันคือมีหลายหลังแท้ ลาวประมาณนี้ครับ ปู่แสงลาวก็ถือของถือหยังก็คือย้ายอีกจากบ้านหลังหนึ่งมาอีกบ้านหลังหนึ่ง ก็คือมันอยู่ใกล้ๆ กันล่ะว่าซั่น จริงๆ แล้วคือตั้งใจจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็คือหลังตรงที่ว่าน้ำท่วมนี่แหละ แต่จู่ๆ ฝนมันหยุดแล้ว มันเปื้อนหลาย เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่า ให้ทุกคนน่ะย้ายของมาอีกบ้านหลังหนึ่ง เพราะว่าบ้านหลังนี้มันเก่าแล้ว น้ำท่วม ก็ให้เอามาขึ้นบ้านหลังใหม่ว่าซั่น มันก็อยู่ใกล้ๆ กันล่ะครับ ก็คล้ายๆ ว่าเป็นบ้านแฝดนะ ปู่แสงลาวก็ถือของถือหยังซอยเขามา แต่ตอนที่ว่ามาขึ้นบ้านหลังใหม่ จู่ๆ มันมีคนครับ จักย่างมาทางใดบ่ฮู้ แบกข้าวมาให้ แบกข้าวเด้ ไม่ใช่ข้าวเปลือกนะ เป็นข้าวสาร เป็นกระสอบน้ำตาลเนี่ยนะ สีขาวๆ ล่ะ แบกมา ต่างคนต่างตกใจ ไม่ประมาณว่ามันบ่แม่นคนว่าซั่นมันเป็นผี ผีแบกข้าวสารมาขึ้นบ้านหลังที่ว่ากำลังจะขึ้นใหม่นะเยอะมาก แบกข้าวสารแบกข้าวสารแบกข้าวสารมาเอามากองใส่ไว้บ้านหลังใหม่เต็มเลย หลังจากสักพักหนึ่งกับพากันหายไป แล้วก็เหลือแค่กระสอบข้าว ถ้านับเบิ่งนะโอ้ย20-30สอบเลยแหละบอกถึงนะเต็มใต้ตารางบ้านเลย มีแต่ข้าวสารทุกกระสอบบ่มีข้าวเปลือกเลย ปู่แสงแล้วก็ขาวๆเนาะประมาณ 20-30 สอบได้ละข้าวสาร แล้วกับงงตอนแรกนะงงแต่ตอนแรกแล้วว่าซั่นขึ้นบ้านอยู่ดีๆฝนมันตกมันแห้งมาเนี่ยน้ำท่วมบ้านหลังนั้นว่าซั่นจู่ๆว่าซั่นบ่ขึ้นแล้วเด้อบ้านหลังนี้ให้มาขึ้นบ้านหลังใหม่ว่าซั่นงงบัดรอบสองเห็นผีแบกข้าวสารมาไว้อีกบ้านหลังใหม่ว่าซั่นปู่แสงเราก็เลยว่าโอ้งงแท้เนาะเจ้าของบ้านคืองงแท้เนาะบัดนี้เราก็บ่ได้ว่าหยังครับเราก็ยืนเบิ่งครับบัดพอยืนเบิ่งสักพักหนึ่งปู่แสงบอกว่าตัวเองก็คือสะเดิดตื่นก่อนสะเดิดตื่นจะถามว่าตัวเลขนะ ตัวเลขแบบไหนคือปู่แสงเราเห็นตัวเลขแหละครับ ตัวเลขมันอยู่ข้างบ้านเนาะหลังบักใหญ่หนึ่งตัวเลขบักใหญ่หนึ่งเลยบ้านหลังที่ว่าน้ำท่วมนะคือมันเป็นบ้านเลขที่ มันเป็นบ้านเลขที่เก่าคนว่ามันเป็นบ้านหลังเก่าแล้วน้ำมันท่วมแล้ว เลขที่บ้านน้ำท่วมหลังนั้นก็คือ374ที่ปู่แสงเราเห็น บ้านหลังใหม่ที่ว่าผีแบกข้าวสารมาให้หลังนั้นก็ครับ ก็คือบ้านเลขที่852 852ปู่แสงคือจำได้มันเขียนข้างบ้านข้างไม้เลยบักใหญ่เลยคือ374ไอ้บ้านหลังใหม่เนี่ยมันเขียน852บักโตบักใหญ่เลยอยู่ข้างไอ้ข้างไม้ข้างบ้านเลย ปู่แสงเราก็เห็นชัดเจนเลยนี่คือในบ้านเลขที่ในความฝันเนี่ยผมถามต่อ แล้วปู่แสงเนี่ย มีบ้านเลขที่ตรงที่ว่าปู่แสงฝันบ่ปู่แสงก็ตอบว่ามีเอาบ่ล่ะผมก็เลยตอบว่าเอาก็ได้ในเมื่อปู่นี่คือฝันอยู่บ้านหลังนี้ผมก็เลยถามเผื่อครับ ปู่แสงก็เลยให้เลขมาบ้านเลขที่ที่ปู่แสงฝันครับ คือบ้านเลขที่คือ301 301เลยส่วนบ้านที่ว่าเห็นในฝันก็คือน้ำท่วมก็คือ374ผีแบกข้าวสารมาให้ก็คือ852นี่คือตัวเลขทั้งหมดครับ ของปู่แสงแล้วก็ฝันกันนะครับทีนี้แล้วฝันเราบอกสันเลยเราบอกสันแห้งจุดปูดเลยกบเอ้ยปู่ฝันว่าปู่ไปขึ้นบ้านหลังหนึ่งฝนมันตกน้ำเปียกหมดบ้านหลังนั้นบ้านเลขที่374บัดพ่อฝนเศร้าแล้ว เขาบอกว่าให้ย้ายข้าวของไปอีกบ้านหลังหนึ่งจะขึ้นบ้านหลังใหม่บ้านหลังนั้นคือบ้านเลขที่852สักพักหนึ่งผีแบกข้าวสารมาให้ประมาณ20-30 กระสอบได้มั้งบ้านหลังนั้น ประมาณนั้น นี่คือปู่แสงแกพูดแบบนี้ครับ สั้นๆ ผมก็พยายามบอกเนาะ พยายามถาม พยายามถามลาวว่า ความฝันลาวมันเป็นแบบใดแบบใดซี้นะ ผมก็ถามหลายเติบแล้ว แล้วก็ลาวก็บอกออกมาทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อยซี้นะ คือแกสรุปมาให้สั้นๆ ครับ สรุปมาบ่ฮอดพอ 30 วิ นี่คือความฝันของปู่แสง ถามว่าตัวเลขสวยไหม คือไม่รู้ครับ แต่ก็มีโอกาสมาบ่ เป็นไปได้เด้ คือขึ้นบ้านหลังเก่า ตอนแรกตั้งใจจะขึ้นบ้านหลังนั้นแหละ แต่ว่าน้ำมันท่วม มันสกปรกมานี่ เขาเจ้าภาพก็เลยย้ายไปขึ้นบ้านใหม่แทน 374 ก็สวยนะครับ บ้านหลังเก่า บ้านหลังใหม่คือ 852 แต่บ้านที่นอนฝันคือ 301 ผมถามว่า ปู่ แล้วสิซื้อบ้านหลังไหนล่ะบัดนี้ ปู่แล้วก็ตอบว่า มึงก็ซื้อเอาทั้งสามหลังมาละ เพิ่นว่า <laughs> เบิ่งนะครับ ลาวบอก คือแล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ชอบ คือความฝันก็ไม่รู้ว่าตัวเลขมันจะมาตัวไหน แต่คือคนฝันก็ฝันได้แบบนี้ แต่ว่าใครจะไปตัดเล่นก็ลองดูครับ แต่ถ้าไม่ตัดเล่นก็ไม่เป็นไร แต่ที่แน่เลขความฝันของปู่แสงเนี่ย ถ้าเข้าก็คือเข้าตรง แต่ถ้าไม่เข้าก็คือเว้นงวดหนึ่งครับ หรือมันจะมาสองตัวบ่ ก็อย่าลืมตัดเล่นบ้างครับ บ้านหลังน้ำท่วมครับ คือ 374 บ้านใหม่ครับ ที่ว่าผีแบกข้าวสารมาให้ก็คือ 852 ส่วนบ้านปู่แสงนอนฝันก็คือบ้านเลขที่ 301 นี่คือตัวเลขทั้งหมดของปู่แสง กับเรามีหน้าบ้างครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่แนวทาง กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็เอาไว้เพื่อเปรียบเทียบนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ